ตุย
มาทางไหน
เราแล้วมาทำแล้ว มาขวาขวา
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วไป กูไปละ กลับมาไอ้สัตว์
สามเครื่องโอ้อยู่ไกลมาก
โอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ย
ขวาแล้วขวาแล้วตัวนี้
โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ ขาดก็งง เอาเลยเหรอ จะเอากูลงเลยเหรอ
ห้องวีเลยเหรอ
อืม ไปไหนแล้ววะ โอ้กูนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย โอ้ กูดำกูดำกูบอโร่ เฮ้ยแม่งลากออกไปแล้ว
ไปเครื่องสุดนู้นเลยตามมา
ไปแล้วไปแล้ว เออโรยซะมึง ให้รวยโคตรมัน
ให้เพื่อนมึงไปช่วยกันเอง
แม่งจะลงก็ไม่ลงมาเลยยืนกักอยู่ว่า เหี้ยมันดูยากอยู่ดี ไม่เหมือนมาทางนี้ว่ะ เอ้า หวังว่ามีแทงหลังนะ เฝ้าวะ
อะไรเปล่า
เฝ้า วน เฮ้ยเพื่อนดึงแล้ว เนี่ยต้องบล็อกให้แม่น ไอชิบหาย
มึง มึงไม่มึงไม่เล่นไอ้เซตจุกเหรอ
ไม่ได้เซ็ตจุ๊บ เอ้า
เออเออตอนต่อเดี๋ยว แล้วไม่โค้งเลยรวยโคตร อ่ากดออกเป็นบอทเลยเพื่อ
ไม่โดนเองนะน้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว เอ้ยกิดหลบนะ ลากออกมาแล้ว
อยู่ในแบดอยู่
หลบยาได้อย่างบอยแบนด์ ลากออกให้ลากออกให้ โอ้ย คิดน่าจะปั่นเครื่องนี้ เฮ้ยเชิงมันก็หนาอยู่อะ ตู้อยู่ข้างหลังมึง มึงไปไหนอะ
เหี้ยเอ้ยรู้เยอะสัตว์
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
โอ้นั่นอยู่ตรงนู้นเลยเฮียผมวิ่งโคตรไกลอ่ะไป เดี๋ยวมึงมึงต้องเปิดประตูให้กูก่อน หรือไม่ก็ไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ไอ้นั่นเปิดเปิดประตูนั้นเสร็จก่อนก็ได้มันจะได้วิ่งไปทางนั้นแล้วมันก็ค่อยลงมาเปิดประตูนี้แล้วค่อยช่วยกู อย่าให้มาเห็นมึงดิ
มันไม่เห็นกูจริงเหรอวะ
ให้มันเห็น
เหมือนเหมือนเหมือนจะเห็นแล้วล่ะ
อ๋อเพื่อมาทำประตูนั้นไว้เก้าเก้าไว้งั้นต้องช่วยแล้วล่ะ ต้องหาทางวิ่งประตูนั้นให้ได้
วิ่งไปไหนวะ
เพื่อนจะมาอุ้มนะ เดี๋ยวคนล้มได้อีกทีนึง
ไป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 
อ่าไปไหน
ชิบหายแล้ว โอ้ปลาโคตรแม่นเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้หมอนี่มันเอากูโซดมันเอากูโซด
เพื่อนแม่งเก็บแต้มเปิดประตูไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้นี่จะมาดึงกู กูวิ่งไม่มองหลังเลย ถ้าใครจะช่วยกูได้ดูเป็นทั้งคู่ ประตูเก้าเก้าเอง
เก่าแล้ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ต้องไปเป็นพระเอกนะ ไป
ไอ้เหี้ยมันมีดิ้นโฮก
ให้อย่างเงี้ย
มันร้ายว่ะ
อ๋อ
มันร้ายว่ะ
แจ๋ว